นำเสนอ การออกแบบและพัฒนาเกมคอมพิวเตอร์ เสนอ อาจารย์ณรงค์ ล่ำดี
วันนี้เราก็จะมา present เกี่ยวกับเกมแนวต่อสู้นะครับ ระหว่างผู้เล่นสองคนนะครับผม ก็จะมีหลอดเลือดอยู่สองฝั่งนะครับ สีเหลืองกับสีเหลือง แล้วก็มีจำนวนตาที่ชนะ ถ้าดาวหายไปก็เท่ากับว่าแพ้ไปหนึ่งตานะครับ แต่ถ้าดาวหายไปสองดวงก็เท่ากับแมตช์นั้นก็จะจบไปเลยทันทีนะครับผม ส่วนภายในเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนะครับ
สามารถเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็กระโดดได้นะคะ สามารถต่อยได้ค่ะ คนที่สองก็จะเลือดลดลงไปค่ะ ออกหมัดซ้ายหมัดขวาได้ค่ะ แล้วก็คนก็รับ damage นะคะ ต่อยอย่างเดียวก็ได้ หรือจะเตะด้วยก็ได้นะคะ ถ้าหลอดเลือดสีเหลืองหมดก็แปลว่าแพ้นะคะ ส่วนคนที่มีหลอดเลือดเหลืออยู่ ก็จะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองค่ะ
ที่สองก็สามารถเดินได้นะคะ ถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็เดินหน้าแล้วก็กระโดดได้นะคะ ชกได้เตะได้ลองชกพร้อมกันดูค่ะ ถ้าไม่โดนก็ไม่ได้รับ damage นะคะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ สังเกตดูฉากหลังนะคะ จะเปลี่ยนไปเป็นอีกด้านนะคะ เพราะว่าการทำแรนดอมฉากนะคะ ในแต่ละตาจะประมาณนี้ค่ะ
เวลาเกมรอให้เวลามันหมดนะครับ จะดูคนไหนชนะ ซึ่งคนที่หนึ่งชนะแน่นอน เพราะว่าคนที่หนึ่งมีเลือดไม่ลดเลยครับ ก็มีก็คือมีเลือดมากกว่าคนที่สอง คนที่สองก็เลยแพ้นะครับ ในส่วนระบบโดยรวมการสร้างด้วยโปรแกรมที่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกึ่ง ทรี ดี ทู ดี นะครับ มี ทรี ดี เป็นโมเดลและฉากเป็น ทู ดี นะครับผม ขอบคุณครับ